โอ้ยฮ้อน มันไปซื้อตะปูอยู่ มันไปซื้อตะปูอยู่น่ะสิไปเอาอยู่หลังโรงเรียนจึงพามันไปเอาซาเล้งไปเอา สิไปนั่นบ่ล่ะเจ้าบ่ถาขี่ซาเล้งไปนะมันน่ะ ไปซื้อตะปูอยู่
บ่ หลังโรงเรียนบ่มีดอกเขาเกี่ยวเบิดแล้ว
มันสิไป
เป่าใน
อยู่บ้านไหนป้าป๋า ไปก็ต้องเอารถไปใช้เอาหวะจะเสียมาได้ดี ว้ายพี่น้อง พี่น้องป้องไปพี่น้องป้องโปกสวัสดีสุขุสุขคนเด้อค่ะ อัน บางคนก็สิสงสัยว่ายายบนเฮ็ดอีหยังวะติ ยายบนเฮ็ดอีหยังขุดงงงงงงวะติ ยายบนสิเฮ็ดร่องน้ำนี่พี่น้อง สิใส่ท่อนั่นท่อวางคูรูอยู่น่ะ ยายบนว่าสิใส่ท่อ ที่ว่าน้ำมันสิไหลออกมาจาก ทั้งในบ้าน บัดนี้ เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดท่อลงไปแล้วก็ เอาดินกบเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ บัดนี้ก็เลยสิต่อสแลมออกไปอีกจักหน่อย อากาศร้อนแห้งพี่น้อง ยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำเฮียดอก ตื่นขึ้นมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็กินกาแฟกินหยังแล้วก็ พอเฮ็ดได้อยู่ก็เลยมาเฮ็ดสะก่อนจังซี่นะพี่น้องมึงยายบ่สิ พาเบิ่งว่าสิเฮ็ดอีหยังแบบใดจังใด คือร่องน้ำนี่มันมาจาก มันมาจากหน้าบ้านมันมาจากหน้าบ้านแล้วก็ในบ้าน พูนบ้านญาติแม่นบ่เข้าไปทางพุ่น น้ำมันสิโตนมานี่น้ำมันสิโตนมานี่ เลาะลงมาข้างประตูบ้านยายบนนี่ ยายบนก็เฮ็ดร่องน้ำแล้วเมื่อคืนนี่ขุดคุ้ยให้มันออกคุ้ยให้น้ำมันระบายออกมาได้แม่นบ่ อันนี้คือเป็นกำแพงข้างเฮียน บัดนี้น้ำมันจะลงมานี่พี่น้อง อืม น้ำมันสิลงมานี่ บัดนี้บัดนี้ข้างเฮือนนี่ยายบลเฮ็ดเป็น อ่าสแลมมุ้งออกมาเอาต้นบักม่วงต้นไม้ต้นหยัง มาขายแม่นบ่เขาก็เฮ็ดขยายออกมานี่ บัดนี้น้ำเนี่ยที่มันน้ำมันสิลงมานี่แม่นบ่ยายบลก็เลยมาเฮ็ดร่องอ่าขุดร่องที่ที่ที่เขาจะใส่ที่เขาจะใส่ตัวนี้ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ลูกคุ้มเฮ็ดนี่ตัวนี้มันจะมีทอของมันอยู่ในนี่พี่น้องอืมมันจะมีทอของมันอยู่ในนี่ บัดนี้ อ่าก็เลยไม่เฮ็ดจุดพักน้ำเพื่อว่าถ้ามันตันมันหยังเขาก็สิได้หาแนวแย่แนวควยแนวหยังออกได้บัดนี้ยายบลจะเอาทอตัวนี้เอามาสุบปากนี่พี่น้อง เลอะ ก็เลอะ อืมมาเฟียดีแท้ๆจะเอาลงนี่บัดนี้พี่น้องหันปากทอลงนี่ให้มันระบายลงไปพุ่น อันนี้ก็คือมันจะยาวลงไปพี่เลย เพราะว่าเขาใส่ทอนี่จักทอละเกือบสิบทอมั้ง นี่ยาวไปพูนละพี่น้อง ยาวไปหาเทียงหน้าหน่อย ยาวมาหาเทียงหน้าหน่อย เป็นถนนคน เที่ยวบัดนี้เราเบิ้งพี่น้องบัดนี้ ฝนตกน้อยเดียวน้ำก็หงเด้เพราะว่ามันแอนอยู่นี่ เพราะว่ามันแอนอยู่นี่ บัดนี้ อันนี้อันนี้เป็นจุดเป็น บ่อนพักน้ำ บ่อนพักน้ำลูกเฮ็ดเมื่อวานนี่ก็อิฐก็หยังขึ้นมาเพื่อจะบ่ให้หยังตกลงไป เมื่อวานนี่พี่น้องอืม มันทะลุไปใสบัดตีบัดนี้ เขาใส่ทอปูนทะลุลงไปปูน ทะลุลงไปปูนแล้วกันมันจะมีตัวเลี้ยวเลี้ยวคาง เลี้ยวคางถนนใหญ่ลงคลอง คลองด้านนอกคลองชลประทานด้านนอก พี่น้อง ก็สีประมาณนั้น บัดนี้เฮาก็เลยต้องเฮ็ด เฮาก็เลยต้องเฮ็ดระบายเอาตาออกไปหนีได้หนีแล้วไปป้าปานี่
อยู่เรามองแล้วพาผมไปเอานั่น
บ่บ่บ่แม่นบ่แม่นหลังโรงเรียนแล้วว่าหลังโรงเรียนเขาเอาเบิดแล้วเราเลยสิไปบ่อนป้าปานี่น้องขี่รถไปหาเราเบิ่งเราถือมีดโตไปก่อนแล้ว ถ้าบ่ได้ก็จังออกไปหน้าเฮาเอาซาเล้งน่ะออกไป
เตรียมก่อนซาเล้งไว้
มันมีน้ำมันบ่
นี่
พี่น้อง บัดนี้ อันนี้ก็เถียงน้าหน่อยนี่ก็คือเฮายกมาไว้ดีแล้วก็สิยับมาอีกจักหน่อยเพราะรถแล่นเขาได้ แต่รถน้อยมันเขาได้อยู่แหละแต่รถเก๋งรถปิกอัพมันก็จะแคบแน่ ประตูนี่ประตูด้านนี้ ฮะล่ะบัดนี้ก็น้ำมูนี่ก็เดี๋ยวจะขยาย จะขยายออกมาเบิดละพี่น้อง เพื่อที่ว่าบ่ให้มันหกเจ้าน้อยหญ้าเกิดได้นี่ ฝนตกมานี่จีรักษาความสะอาดเอาหญ้าเอายูไหวบ่เครื่องตัดหญ้าเพิ่นแล้วตัดเอา อืม บัดนี้ก็ อันนี้ก็เป็น บ่อพักน้ำเอาไว้ทา ปะเยรู้นี่เราเฮ็ดทอลง ทออ่า จากหางลิ้นลงมานี่เอามาใส่ไว้อ่างนี่อ่างนี่มาบ่ทุบเอาเพื่อว่ากักน้ำฝนไว้แต่หดนั่นหดนี่อ่า เพื่อเขาจะบ่ได้เปิดประปาตลอดจังซี่นะเดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวจะต้องฉาบต้องหยัง ให้มันดีแล้วก็เจาะเจาะหูระบายออกมาป้องนี่พี่น้องให้มันลงทอตรงนี้ ทอตรงนี้มันก็สิไป ไปลงหันอ่ามันก็จะไปลงหัน บัดนี้ ด้านนี้ ด้านนี้บัดนี้พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหน้าถนนอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นถนน ถนนดำของ องค์การบริหารอบตเขามาเฮ็ดให้ แต่กี้มันเป็นคอนกรีตรอบนอก บัดนี้เยบนว่าจะเฮ็ด เฮ็ดเพิ่งต่อออกมานี่เด้พี่น้องเห็นบ่ ตั้งเสาแล้วนี่ เสาสี่ต้น เสาสี่ต้น จะเฮ็ดเพิ่งต่อออกมานี่อีกเพราะว่ามันห่อนแห้งพี่น้อง มันห่อนแห้งเขาก็เลยต้อง ต่อสแลมออกมาอีกเพื่อที่บ่ให้แดดมันเข้าไป ซองไปเผาต้นไม้เฮาเกินไป อืมเพื่อที่บ่ให้มัน ต้นไม้ต้นไหลเฮาห่อนเกินไปจังซี่นะ นี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวก็ได้ สร้างอันนั้นอันนี้มากก็เพราะได้ขยายออกมาว่างมาหยังเพราะมันบ่ เพราะมันบ่ใหม่บ่ห่อนแห้งจังซี่นะแต่ว่าจังน้อยฝนตกก็สิไข่ดอก อันนี้ก็ ค่อยขยับขยายไป ม่วง อันนี้ออกดอกอีกแล้วนี่สามฤดูบ่หรือมันหยังวะ เอาอันนี้แม่นนี่หยังอ่ะเขียวใหญ่ แม่นเขียวใหญ่บ่มันเป็นนกเป็นดอกอีกแล้วต้นนี่ นี่หยังล่ะ โอ้ยหยังล่ะมันก็เขียนวางสิ น้ำหอม อีหยังน้ำ
น้ำดอกไม้สีทอง
ตีน้ำดอกไม้ทองอ๋อ น้ำดอกไม้ทองมันเป็นหน่วยมันเป็นดอกอีกแล้วต้น ระเบิงในพี่น้องแดดใหม่คักหลายก็โอ้ตะเลต้นซาก ต้นไม้ต้นไหลเฮาก็ คอยเอามาเสริมมาเพิ่มเอามาหยังสินะ เป็นบัก บักนาวบักหยังบักกูดบักหยังเฮาก็ใส่เข่งใส่หยังไว้ นี่ล่ะพี่น้องก็เลยสิเฮ็ดสแลมต่อออกมานี่อีกนี่เห็นบ่ ต่อสแลมตัวนี้ออกมาอีก ดึงดึงออกมาอีก อ่าเม็ดกว่าๆนี่แหละประมาณเม็ด เม็ดยี่สิบ เม็ดสามสิบนี่แหละประมาณนี้แหละ ดึงออกมาอีกหน่อยหนึ่ง เม็ดกว่าเม็ด ถึงบ่เม็ดห้าสิบอืมประมาณนั้นแหละพี่น้อง เฮ็ดไปพาลูกพาเต่าเฮ็ดไปเห็นบ่ตะกอนนี่ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปยายบลนี่ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปติดตามคลิปยายบลอยู่ตลอดนี่แถวนี้จะเป็นคลองน้ำร่องน้ำพี่น้องจะเป็นร่องน้ำ มีแต่หญ้าหกเป็นตะนายได้นี่พี่น้องหกคักมีแต่หญ้านี่เนี่ยแถวเนี่ยลงมาเนี่ย หกคักบัดนี้ก็ยายบลก็เลยมา พาลูกม้างออกทุบออกบอนบอนที่ไว้ต้นไม้นี่ก็เป็นอ่างเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาดุก เลี้ยงหอยเลี้ยงหยังเนาะนี่ต่อยาวมานี่ วันนี้ละพ่อใหญ่เลยว่าให้เอาไว้ตัวนี้ตัวเดียว เอาไว้ตัวนี้ตัวเดียวเอาไว้แต่ใส่น้ำเอาไว้ถ้าร่องน้ำฝนที่มันลงมาจากใส่ข้าเอาไว้แต่ใส่ น้ำมันนี่ยายบลก็เดี๋ยวจะเอาต้นไม้ต้นหยังมาว่างกะจีมุงสแลมมาเรื่อยๆแหละพี่น้องก็คือจะมุงเอาละ มุงให้มัน แบบว่าให้มันใน ให้ลุ่มลื่นนะให้มันลุ่มลื่นสินะแต่เขาก็จะคอยเฮ็ดไปเทื่อละน้อยเอาสินะพี่น้อง คอยขยับขยายคอยเฮ็ดเอาเทื่อละน้อย มันห่อนเนาะจะเฮ็ดจังใด นั่นล่ะ คอยเฮ็ดไปให้มันกว้างมันขวางออกมา ในระยะที่ช่วงยายบลยังบ่ทันได้ไปนอกนี่พี่น้อง เอาตามนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาติดตามที่เขามาอ่าคอยเบิ่งการอัปเดตแล้วก็ติดตามชีวิตยายบลคนบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะกะจักสีว่าจังใดชีวิตของเรา ไม่สิ้นเราก็ดิ้นกันต่อไปนั่นแหละพี่น้องอืม สู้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 พี่น้อง ยายบลสู้พี่น้องก็ต้องสู้พี่น้องสู้ยายบลก็ต้องสู้สู้ไปน้ำกัน สู้ไปด้วยกัน เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า